ป้ายแดง
เฮ้ยแต่ผมบอกนะรถป้ายแดงของแม่งประมาณสี่ห้าปีก็ป้ายแดง แม่งกวนตีนกูแล้วเมื่อกี้ต้องตัดคลิปละคำเตือนเด็กที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรถามพ่อถามแม่ถามปู่ ถามย่า ถามตา ถามยาย ก่อนที่จะดูคลิปนี้ เพราะเป็นคลิปเต็มระบบที่สุดของที่สุด แล้วอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร ถ้าจะตายก็ตายในที่ปิดเด็กที่กินน้ำกระท่อม หรือว่าต้มน้ำกระท่อม ดูคลิปนี้ ผมแบบยันยันๆจบนะไอ้พวกสถุนหมาสันดานหมาทั้งหลาย สวัสดีครับ ผมเบิร์ดวันว่างๆนะครับ วันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างมะรืนก็ไม่ว่างนะครับมึงจะถามว่ากูมาทำอะไรทำไมกูยกแต่ล้อทำไมเปิดคลิปทำไมยกแต่ล้อทำไมเปิดคลิปทำไมสวัสดีครับ สวัสดีครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ วันนี้กูจะไปซื้อรถกระบะ คืออยากได้รถกระบะที่จะไปอะไรวะโอ้ยเหี้ยวุ่นวายอยากจะได้รถกระบะสักคันหนึ่งเอาไว้ขนรถพวกนี้ไว้เวลาไปทำคลิปต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหารถกระบะดู เดี๋ยวจะขี่ไปเลยสดๆเลยไม่ต้องไม่ต้องตัดคลิปนะ เดี๋ยวขี่ตอนออกไปเลย เดี๋ยวเปิดตรงเนี้ยแล้วขี่ไปเลย จะไปซื้อรถกระบะอยากได้รถกระบะไว้บรรทุกของ แล้วมันบรรทุกน้ำกระท่อมด้วย แล้วก็ต้นกระท่อมใบกระท่อม ไปซื้อเลยน้องๆ ซื้อรถกระบะ จริงๆอ่ะผมอยากได้รถกระบะตั้งนานแล้วแหละแต่ผมไม่ตังค์ผมไม่ค่อยมีไงพอดีผมขายฟอร์ซ่าไปแล้วนะครับ ขายฟอร์ซ่าไปประมาณแสนสี่ซื้อมาแสนห้าขายไปแสนสี่เดี๋ยวผมก็จะหารถกระบะสักคันหนึ่งคันนี้บอกว่าที่จะขี่มาให้กูไม่ใช่ รถไทยก็ไม่รู้ไอ้เอาเอาเลยอ่ะจะเอาอ่ะเอาปะวะเอาวะ ไม่อยู่ไปแล้วมองหน้าวะมองหน้าจะหาไว้ซื้อไว้ขนรถไว้ทำคลิปต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะล่องต่างจังหวัดแล้วเพราะช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ ผมก็จะเอาไปทำต่างจังหวัดแต่ผมผ่านมาแล้วแหละเต็นท์นี่แหละเดี๋ยวผมจะไปถามดูว่าเขามีรถกระบะแบบงบราคาไม่เกินสองแสนดีป่ะเล่นสดๆเลยทำยาวเลยเฮ้ยรถเยอะว่ะไอ้เหี้ยไม่ต้องใส่แมสหรอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวพี่พี่มีรถกระบะประมาณสักประมาณไม่ไม่เกินสองแสนป่ะ
มีครับพี่มีแบบรัวเลย
อันนี้เหรอ
ใช่
ที่นี่มีโตต้ากับไอ้ไอ้นี่เหรอ เยอะเหรอ โตต้ากับอีซูเหรอ
มีทุกรุ่นเลยครับพี่มีทุกรุ่นเลย
อ๋อโอ้สี่ประตูแคบมีป่ะ
แขกมีครับผม
อันนี้อยู่ในราคาเท่าไหร่
สี่แสนกว่าบาท
ฮะ
สี่แสนกว่าบาท
ไอ้สัตว์คุณพูดในคลิปอยู่งบประมาณไม่เกิน ไม่เกินสองแสน
มีดีแม็กตัวหนึ่งอยู่ครับพี่
มีเหรอ
ราคาแสนกว่าบาท
เดี๋ยวพาผมพาไปดูได้ผมจะไปดูกันไม่เป็นไรไม่ซีเรียสถ้าแสนกว่าบาทก็ถ้าโอเคก็จบก็พร้อมนี่น้องๆ
ได้ครับ
กินเยอะไปผมดูทรงแล้วเบาหวานเปียกแน่นอน
อันนี้ก็ลองเครื่องหรือย้อมแมวอยู่วะ
กำลังย้อมแมวกูบอกเนี่ยไอ้เหี้ยสตาร์ทเครื่องไว้รอเลยเหี้ยเหมือนเตรียมมันไว้ไอ้สัตว์แบบมาถึงปุ๊บสตาร์ทให้กูเลยวิเดี๋ยวกูดูไอ้ซื้อรถมือสองก็ต้องดูไอ้สภาพเป็นไงแล้วนี่ service service อะไรให้ผมยังเนี่ย
โอ้
อ๋อ service เรียบร้อยแล้วครับผม
ยฝาแดงด้วย
ฝาแดงคืออะไรวะฝาแดงมันคืออะไร ตอบได้ดีมากไอ้เหี้ยร้านมึงได้ไปได้ดีมากเลยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยหม้อน้ำพรีเมียมเลยว่ะ
รับประกันรถสองเดือนครับพี่
แล้วประกันรถสองเดือน
อ่า มี
แบตเบิดน้ำกันน้ำเกินดูให้มั้งเนี่ย
ดูแล้วครับผม เรียบร้อย
แห้ง หรือไง ดูให้เรียบร้อยแล้วคือแห้งไอสัตว์หรือไง
เติมเรียบร้อยครับผม
เฮ้ยสภาพเครื่องแห้งอยู่นะ สอนผมหน่อยครับเวลาวิธีดูการรถมือสองดูยังไง
อ๋อ ดูไม่ยากครับพี่ดูที่น็อต
ดูไง
น็อตพวกเนี้ยครับ
ดูแค่น็อตอย่างเดียวนี่นะรถทั้งคันมึงดูแค่น็อตอย่างเดียวนี่นะ
ดูน็อตแก้มน็อตคันหน้าครับผม พวกนี้
อ๋อนี่ไง
อ่า ถ้าน็อตมีขยับแสดงว่ารถชนมา
อ๋อชนมา
อ่า หรือว่าถอดทำสีแต่ว่ารุ่นคันเนี้ยครับ
อ๋อ
เคยถอดฝากระโปรง
คือทำสีแล้ว
ใช่ครับผม
ถูกปะ
ใช่
อ๋อ
ฝากระโปรงเดิม
แต่คือรถคันนี้ไม่ชน
ไม่ชนครับผม
คันนี้อยู่ขายเท่าไหร่
ตั้งไว้หน้าเต็นท์แสนหกห้า
แสนหกห้าเฮ้ย น่าสนอยู่นะแสนหกห้าโอเค ผมไม่ดูอะไรมากมายหรอก ผมเป็นคนแบบคนมันจะรวยไง
ลองขับไหมพี่
ไม่ต้องลองถ้ามึงบอกว่าร้านมึงดีกูก็กูก็เอาไปง่ายๆรถสปอร์ตรถสปอร์ตของผมนะครับน้องๆจะซื้อไว้ถ่ายคลิปเลย
อันนี้รถสปอร์ตเราใช่ป่ะรถสปอร์ตวันว่างๆนั่งได้สองคน
ไม่ตอนเดียวอ่ะ
ภายในก็อยู่ที่
ผมผมก็ไม่ใช่เก่งรถกระบะนะแต่มอไซค์ผมได้อยู่แต่กระบะผมไม่รู้ไง
ภายในก็ดู
เฮ้ยแต่ผมซื้อไปถ่ายคลิปจริงๆนะครับ
ดูที่เบาะครับผม อันนี้เบาะเดิมโรงงานไม่มีขาด
เฮ้ย กูอยากจะรู้ว่าร้านมึงให้กูดูน็อตกับดูเบาะ ดูเพื่ออะไรวะ ดูน็อตกับดูเบาะไอ้สัตว์
แต่ ถ้ารถใช้งานเยอะเบาะจะขาดแบบ มันจะไม่เหมือนของเดิมอะครับ
แล้วรถนี่วิ่งกี่โลอ่ะ
สองแสนกว่าโลครับ
สองแสนกว่าโลนะรถ
ไม่กลับสามรอบแล้ว
รถมือกี่มือแล้วครับเนี่ย
มือเดียวป้ายแดงครับผมมีเล่ม
เฮ้ยรถมือเปียวเอ้ย มีเล่มแล้วเหรออ่าเปิดอยู่หน้าร้านเท่าไหร่
แสนหกแสนหกห้า
สิบหก แสนหกห้า
เครื่องสองพันห้าเทอร์โบเทอร์โบ
ผมต่อง่ายๆผมเป็นคนจบ เอาหนึ่งสี่เจ็ดผมเอาเลย
อืม
พร้อมโอน ผมเอาเลย
อืม คุณมาสิบสี่
หนึ่งสี่เจ็ด
ได้ครับได้ได้
มันต้องเช็คไงบ้างวะ
โอ้โห
ใช่ก็ต้องเช็คดูอ่ะเนาะเออกระจกกระจก
กระจก
โอเค ได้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 ไปทำสัญญาเลยจ่ายเงินเลยไปแล้วเอาโอเค
ได้ได้
ไม่ต้องลองขับแล้วอย่ากลัวไปเลย รถมันดีช่วงล่างมันต้องดีช่วงล่างมันรับประกันอยู่ใช่ปะสองเดือนใช่ป่ะรถรถรถที่นี่รับประกันสองเดือนนะครับน้องๆแต่ผมว่ายางยางก็ถือว่าขี่ได้อยู่ใช่ไหม
สองเดือนครับพี่ ได้อยู่พี่ได้อยู่
แต่ผมว่าแม่งยังไม่สุดพอ เฮ้ยโช้คยางกับโช้คเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งน้องๆ ถ้าเรื่องถึงยางกับโช้คนะ ยางแม็กโช้คโทรหาน้ำมนต์เลย มันเป็นสปอนเซอร์ใหญ่ให้กู กูได้รถคันนี้ไปกูต้องเปลี่ยนแม่งเลยเดี๋ยวกูโทร ดูมันจะเปลี่ยนให้กูป่ะไอ้เหี้ยมันสุดป่ะของจริงป่ะ
อืมต้องฟรีแล้วมั้ง
มันมันว่างๆมันต้องฟรีเดี๋ยวต้องเป็นสปอนให้ผมดิฮัลโหลไอ้มนเอ้ยน้ำมนต์ไอ้ยพอดีผมซื้อรถแล้วมันผมอยากจะเปลี่ยนแม็กกับเปลี่ยนยางแล้วก็โช้คอ่ะมันมีอะไรให้ผมเล่นบ้างปะมีโช้คของใครบ้างปะเดี๋ยวผมซื้อเดี๋ยวผมขี่ไปหาเลยนะ แต่สภาพที่ผมดูอยู่ฝากระโปรงหรือว่าไอเนี่ยชุดทองชุดข้างข้างบนอ่ะก็คือแข็งอยู่นะที่ผมขึ้นดูอยู่ตอนเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมไปไปเปลี่ยนที่ร้านหน้าเลยนะครับน้องๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเดี๋ยวผมซื้อเสร็จเดี๋ยวไปหานักกมลการยางเลยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเดี๋ยวไปไปหนักตรงนู้นดีกว่าเพราะสปอนเซอร์ใหญ่กูอยู่ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวไปเจอกันเลย let's go โอเคน้องๆ ตอนนี้เราก็ถึงน้ำมนต์การยางแล้ว นี่ซูมไป เห็นปะใช่ป่าวะ ป้ายมันป่าวะ เออใช่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขี่เข้าไปเลย แบบกวนเตียนสไตล์มันว่างๆคือจะมาเปลี่ยนแม็กร้านไงทีมันเราแบบจะมาธรรมดามันไม่ได้ไงเดี๋ยวจอดแล้วตะโกนแม่งบอกลูกน้องเลย เฮ้ยลูกพี่มึงอยู่ไหนวะไอ้มนต์อะแต่เมื่อกี้แกโทรกับคุยกับแกแล้วแกให้แม็กให้เลยแบบ เฮ้ยไอ้มนต์อยู่ไหนวะ เรียกลูกพี่มาดิ
ไอ้ว่าไงวะเบิร์ต
เฮ้ยน้าที่ผมโทรเมื่อกี้แม็กอะจัดได้ผมยัง
จัดดิเบิร์ตมาหากูมึงต้องเจอ
แล้วโชคโชคจัดให้ผม
KM กูกูจัดมาเป็นรถเลยเบิร์ต
ชั้นต่ำผมชั้นสูงไงก็คือเวลาคุยมันก็ต้องแตกต่างกันอย่างนี้อยู่แล้วไง
รู้แล้วผมเบิร์ตกูจัดให้มึงเป็นรถเลยโปรเฟนเดอร์
ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวต้องไปดูผมไปดูเดี๋ยวไปดูเดี๋ยว
มาดูเลยให้เบิร์ตมา
อ้าวมาพอดีเลยเหรอ
อ่าอันนี้ Profender ใช่ไหมดูข้างหลังเลยดิ Profender
ลงมาหน่อยดิน้าดูเสื้อหน่อยดิ ต้องเข้าผมแล้วนะครับ Profender ต้องเข้าผมนะครับ
นี่ครับ จัดมาให้มึงเบิร์ตตัวนี้เลยจำจำ
อันนี้หน้าหลังเลยเหรอ
หน้าหลังเลยเบิร์ต
เฮ้ย น้ำมนต์โหขอบคุณมากเลย
ครับผม
น้ำมนต์ขอบคุณมากเลยครับ ให้โช้ค Profender กูให้หน้าหลัง โอ้ยเหี้ยโคตรสุดเลยว่ะ
จัดไปเบิร์ต
โหแม่งโคตรใจเลย แล้วให้แม็กกูด้วยนะ คือฟรีๆพูดง่ายๆไม่เสียเงิน
ไม่เสียเงินเนี่ยเบิร์ตสำหรับมึง
เสียดิ เฮ้ยจริงดิ
เจ๊ง
เฮ้ยกูขอการรอบเลยนะเฮ้ยฟรีไอ้สัตว์
ไปเบิร์ตนี่เลย มึงมาหากูมึงต้องโดนล้อกูเลย
ใช่เหรอ อยากเตะหน้าคนว่ะ
นี่เบิร์ต
เจ็ดเค
นี่มึงดูไว้เลยนี่นี่
อันนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
นี่สโลแกนกูนี่ KM6R นี่
อันนี้เป็นชื่อชื่อคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ให้ยางใหม่อะไรของผมหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ถูกต้องทั้งหมดเลย
เฮ้ยปี 2021 ด้วยนะครับ
อ่าแน่นอน
ยางเขาดูตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกน้อง
สองห้าห้าห้าสิบสิบแปดเบิร์ตนี่เลย
อ๋อ
นี่เลย
สุดเลยอะน้ำมนต์
สุด รู้เรื่องเบิร์ตมา
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าใครอยากจะมาทำร้านกระมวลการยางนะครับ หรือว่า Profender ใช่ปะแล้วก็แม็กนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเพจขึ้น YouTube หรือว่าขึ้นอะไรของนักกมลนะครับ มาติดต่อได้ เพราะนักกมลกูบอกได้เลยแกใจ ร้านเขาดีจริงนะครับ แล้วก็บอกได้เลยคลองหกคลองหกเนี่ยเฮ้ยเงียบๆดิแต่ผมขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจโคตรสุดเลยเฮียเดี๋ยวเราไปดูเลยวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนไงเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรผมก็ขอบคุณมากนะครับน้ำมนต์แม่งโคตรสุดเลย ก็คือหาตัวยากเอาง่ายๆดีกว่ารถในเนี้ยของน้ำมนต์น่ะผมอยากจะรู้ว่า ผมยังไม่เคยถ่ายรถแกนะที่ผมไปเมื่อกี้คือรถน้ำมนต์ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
คือรถคันนี้ขอรีวิวหน่อยตากแดดหน่อย
ได้ได้
จะเป็นเบาหวานแดกปะ
เฮ้ย
แม่งเบาหวานเปียกปะเนี่ย
ความสปอนตัน
นี่นี่เสื้อคุณทำเองหรือไงเนี่ย
เออเพิ่ง
OPP
เพิ่งได้สปอนเซอร์มา
เป็นเสื้อห่อศพป่ะหรือว่า
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าหัวตกสิ
ผ้าดิบอะไรเงี้ย ถ้าผมง้างจะตบแบบน้ำมนต์จะแบบจะมีใครโกรธกูปะวะแบบ
นี่ครับ เป็นรถผมเองป้ายแดงครับ
เฮ้ยแต่ผมบอกนะรถป้ายแดงของแม่งประมาณสี่ห้าปีก็ป้ายแดง คือมึงจะรวยไปไหนมนเฮ้ยน้ำมนต์เฮียแบบขอโทษทีบางทีแบบผมคุยกับวัยรุ่นไง
อ่า
กูมึงไอ้เฮียไอสัตว์ใช่ป่ะมน
อ่า
บอกได้เลยของแต่งในนี้ แท้ทั้งนั้นแท้ทั้งลำ
แท้ทั้งคันครับระบบนี้ต้องแท้ทั้งคัน
แท้ทั้งลำ คือ ออนอันนี้ all all new ป่ะ all all new ตัวใหม่ล่าสุดเลย
All New
ปี 2021รถมือเดียว
ตัวใหม่ล่าสุด 2020 ครับ มือเดียว
เบาะมีเลือดติดป่ะ
ไม่มี
ไม่มีผมว่าจะจะถามหน่อยโช้คขอไปดูโช้คอันนี้เดี๋ยโรบิเดอร์อะไรอะ
Profender
ไปดูที่แบบมันแกะแล้วอะแบบที่มีตัวเรียงป่ะอยากอยากอยากเห็น
ทั้งหลายเลย
อ๋อ
อ่า นี่เลยครับ
อันนี้แม็กเหยียบไม่ได้เลยนะ
ได้เลย
เฮ้ยสุดกว่าทั้งหมดแม่งสุดเฮ้ยกูว่ากูเหยียบแม็กมาขนาดนี้ไม่ว่าแม่งพุ่งเลยกูว่ะ
นี่เลย เบิร์ดของมึงต้องเจอตัวท็อป
เฮ้ยถามจริง
อ่า
เฮ้ย
ของมึงต้องเจอตัวท็อป
ตัวนี้อะเท่าไหร่อะเอาง่าย
ตัวนี้นะเซ็ตนี้นะ ผมขายอยู่สี่หมื่นบาทสี่หมื่นบาทของมึงต้องเจอตัวท็อป
คือผมใส่ตัวนี้เลยเหรอเฮ้ย
ตัวนี้เลยเบิร์ด
เฮ้ยถามจริงนะบอล
หน้าเกวน
ผม งามเลยนะบอลผมกากงามอีกรอบผมกากงามอีกรอบเลย
ได้ของฟรีแม่งทำขนาดนี้เลยเหรอวะ
ของฟรีน้องๆก็ต้องทำขนาดนี้ดิครับมีของมอเตอร์ไซค์ X Max Forza
เมครับ เมครับ
ก็คือสปอนเซอร์ผมนะ ผมพูดให้นะ มอไซค์ก็มีนะ Forza เดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกรอบหนึ่ง Forza X Max
ใช่ครับ ถูกต้องครับ วันนี้เดี๋ยวดูเป็นน้ำจิ้มไปก่อน
ดูเป็นของรถยนต์ไปก่อนนะครับเนาะแต่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวค่อยเป็น
อ่า
EP ต่อไป EP นี้ขอเป็นรถยนต์ก่อน
อ่า
ขอบคุณมากนะครับน้ำมนต์การยางนะขึ้นให้เขาเยอะๆเลย ขึ้นตั้งแต่เริ่มคลิปเลยดีกว่าเปิดคลิปปุ๊บขึ้นมนต์การยางเลย ไม่ต้องขึ้นของใคร
อ่า อ่า
เปิดคลิปสวัสดีครับ ผมเบิร์ดน้ำว่างไม่มีแล้ว
อ่า
มนต์วันว่างๆเลยขึ้นเสียงเลยโอเคป่ะ
โอเค
พอใจมึงป่ะ
พอใจ
โอเคนะพอใจมึงนะ
อ่า
เฮ้ยกดเร็วดิสัตว์เฮียขอขอโทษขอโทษ
เฮ้ยตะกี้ตบ
เออโทษทีก็นึกพวกเดียวกันนึกว่าพวกเดียวกันอ๋อนี่เหรออ๋อนี่ไง
EP ต่อไปครับ
EP ต่อไปนะ เดี๋ยวผมจะมาทดลองดูว่าเวลายกเวลายก เฮ้ยเปิดคลิปอยู่ เดี๋ยวมาดูนะครับ เวลายกว่ามันจะยืดมันจะดีเปล่าห่วงดีเปล่า มันมีของฟอร์ซ่ากับ X Max เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มันตัวตรงรุ่นเลยใช่ไหมทั้งหมด
ตรงรุ่นครับ step โหลด step standard เรามีหมด
โอเคกูทำถึงขนาดนี้เหงื่อออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าประกอบโช้คอ่ารถยนต์แล้วก็ใส่แม็กเป็นยังไง ก็ขอบคุณมากทั้งหมด
ครับผม
ไปพักผ่อนเถอะอย่าเบาหวานแดกไป ตอนนี้กำลังถ่วงล้ออยู่ มีสองอย่างไม่ถ่วงล้อหนึ่งก็ถ่วงหน้ามึงนะ มันจะมีบอกนะครับน้องๆมานี่นี่ไงจะย้อนแสงบอกไม่รู้นะ มันจะมีบอกเลขศูนย์กับเลขหนึ่งใช่ไหมเลขศูนย์ก็คือตรงศูนย์ศูนย์ตรงใช่ไหม
ครับผมนี่ก็หนึ่งกับห้าสิบ
อันนี้คืออะไร
สิบกับห้าสิบครับ
คืออะไรไอ้มึงก็ต้องบอกดิไอ้
ก็ต้องแปะที่หัว
เออไอ้หนึ่งถึงห้าสิบกูรู้มันคืออะไรมึงก็บอกมาดิ เดี๋ยวกูได้งัดหน้าพวกแบบร้านยางนี่แน่ๆเลยนี่มาดูกล้องเดี๋ยวซูมดูศูนย์ป่ะ รู้เลยใช่ป่ะ เย็ดแค่เป๊ะว่ะ ตอนแรกมันหนึ่งถึงห้าไงแต่นี่แม่งศูนย์เลยเป๊ะว่ะนี่ตอนที่สองล้อตั้งสี่ล้อนะ คนอื่นตั้งสองล้อ แต่กูตั้งสี่ล้อ จริงๆลูกค้าเขาก็ตั้งให้สี่ล้ออยู่แล้วแหละ ถ้าลูกค้ากวนตีนก็ไม่ตั้งให้เลย ให้มันไปสั่นขี่ไปแล้วออกจากร้านสั่นไปอะ
เอาไปลอยไหมพี่
ฮะ
เอาไปลอยไหม
ได้เลยอย่าเปลี่ยนใหม่ แม็กรุ่นพี่มึงเยอะ แม็กรุ่นพี่มึงเยอะงัดหน้าพวกช่างออก
ไอ้แว่นแม่งกวนตีนกูเว้ยเมื่อกี้ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อย่าอย่ากูได้ทุกตัว ลูกน้องมึงอะมน ลูกน้องมึงก็เหมือนลูกน้องกู เพราะตอนนี้กูเป็นเจ้าของ กูทำอะไรก็ได้ มันคลิปยาวละเดี๋ยว ไปดูวิธีการใส่โช้คเลย แล้วก็ใส่ล้อว่าเต็มระบบขนาดไหน Let's go
That's right. That's right.
ไอ้เบิร์ดลงเด้ลูกน้องกูจะใส่รถแล้ว
เว้ยเฮียให้กูรอหน่อยไม่ได้เลยสัก
ล่าเธอบึ้มอย่างกับบาซูก้า หุ่นเธอดันเอ็กกว่าแม่พอลล่า คืนนี้ซัดไวอาก้ายังเป็นลูกเสือไปให้เธอล่า แม่เนตรนารีหมู่ห้าเดินทุกเอยคมแล้วใจซูซ่า จากเสือเป็นเหยื่อโดนล่า พอมี
โอเคนะครับน้องๆ ผมก็มาขอบคุณมากนะครับกระมวลการยางนะมันทำไมเขาบอกว่าทำไมมึงอยู่ข้างบน แล้วทำไมให้นะ แบบเป็นผู้ใหญ่กว่าอยู่ข้างล่าง ก็คือมันจะมีบอกว่าคนชั้นสูงกับคนชั้นต่ำนะน้ำมนต์นะต้องเข้าใจว่าผมระดับประเทศผมไม่ใช่ดังแต่คุณต้องให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติคุณเนาะก็ขอบคุณมากนะครับน้ำมนต์การยางที่เปลี่ยนแม็กให้ผมนะครับแม็กไออะไรนะ
KM6R
เคหมกอานะครับ แล้วก็ Facebook นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับน้ำมนต์การยางนะครับแล้วก็
กำมลการยางครับ
ใช่แล้วก็อ่าไอฟิดเดอร์อะไรนะ
อ่าโช้ค
โชกโชก
Profender ครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่นะครับ โช้คที่เราให้เรามานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือขอบคุณก็ไม่รู้ขอบคุณทั้งคลิปละก็คือคลิปนี้เอาช่องผมไปเลยไหม
ไอ้
คือขอบคุณทั้งคลิปแล้วน้ำมนต์ผมพูดจริงผมแม่งเบื่อละเดี๋ยวคนบอกให้ทำไมมันขึ้นบนหลังคารถ คือพูดดักไม่หมดเลยว่าเฮ้ยทำไมแม่ยานงแม่ยานางก็คือกูซื้อสดเนาะแม่ยานางไม่ได้ผ่อนให้กูโอเคเนาะ
อ่า
เนาะมันเป็นรถผมตามผมซื้อผมทำอะไรก็ได้
อ่าโอเคครับ โอเค
ผมจะเผาก็ได้
โอเคเฮ้ย
เนาะ หรือจะเผาบ้านน้าก็ได้ได้หมด
EP EP ต่อไปต้องมี
EP ต่อไปต้องมี ก็อย่าลืมนะอย่ามันมีอ่า X Max กับ Forza โช้คเดี๋ยวน้ำมนต์จะมาให้ผมลอง
ครับผม
test ดู
EP ต่อไปครับ
EP ต่อไป EP นี้แค่นี้นะ
อ่า
ก็ปิดคลิปเพียงนี้นี้ไม่มีอะไรมากมาย
จัดไปเต็ม ระบบ
Let's go
ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ ไปเต็มระบบ
ไอสัตว์ไอพวกสถุนหมา
ไปเต็มระบบ